นี่มาพบกับติ๊กเช่นเคยนะคะ วันนี้เราพบกับวันนี้จะมาขอรีวิวพริกทอดพี่ต่อพริกทอดปากเจ่อ by ตัวต่อนะคะ เราจะมีสามรสด้วยกัน มันจะมีรสต้มยำรสน้องใหม่มาล่าค่ะ ต่อไปจะเป็นรสดั้งเดิมนะคะหนึ่งร้อยกรัม ราคาเจ็ดสิบเก้าบาทสองห่อหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เดี๋ยวเรากินกับตำป่า วันนี้เรากินตำวันนี้เราไปซื้อตำป่ามาที่ร้านค้ำคุณคักตรงข้ามกับ โรงน้ำแข็ง เดี๋ยวเราจะชิมกันเลย อืม มีความเนย มีความปลาร้านัวมาก มีความเอสเซอรี่เยอะนะ ใส่ถั่วงอกใส่หอยใส่หลายอย่างอยู่ อืม อืม เราที่ร้อน เหงื่อก็มา เราขอชิมรสดั้งเดิมก่อนนะ ใส่ช้อนเลย ชิมเห็นเห็น ดั้งเดิม เดี๋ยวใส่ส้มตำไปด้วย มันจะได้แบบมีความนัวนิดหน่อยนึง แบบนี้ อืม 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 ถ้าเราดั้งเดิมเรามีความรู้สึกว่ามันจืดไปเลยนะสำหรับเรานะ อืม รสต่อมา เราขอเป็น ต้มยำ ต้มยำเคยรีวิวไปแล้วหนึ่งครั้งนะคะ ครั้งที่แล้ว ไปดูกันได้นะ ต้มยำ ต้มยำมีการปรุงรสนะ มีความนัวแบบความแบบ เลอค่ามากของเขาอะ ความละมุน ความแซ่บร้อน ที่นี่ซีดเพราะทั้งซีดทั้งร้อนทั้งเผ็ด อันนี้ก็จะเป็น ต้มยำ เดี๋ยวจะจะลองชิมกันนะคะ พริกคำโตโตพร้อมส้มตำ ส้มตำก็เผ็ดนะ ร้านนี้เขาทำแบบรสแซ่บมาก เอาเลย อืม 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 ต้มยำมีความเผ็ดเปรี้ยวแซ่บมาก อืม อื จบไปที่ ต้มยำเสร็จแล้วก็จะเป็นรส หม่าล่า หม่าล่าน้องใหม่ไร้บริสุทธิ์ของเรานะคะหม่าล่าเป็นรสที่เราอยากชิมมากต้องพิสูจน์ค่ะ มีคนบอกว่าอร่อยแซ่บเราไม่เชื่อค่ะเราต้องพิสูจน์ด้วยตัวเอง ลองดู ลองดูนะคะหม่าล่า โอ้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  โอ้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  มาได้เราจะแอบซ่อนพริกไว้ข้างล่าง เราจะแอบเอาตำป่าไว้ข้างบน ให้ดูส้มตำเน้นๆ หม่าล่าถือว่ารสชาติดีนะ รสชาติโอเค สามรสนี้เราชอบที่สุดก็คือจะเป็นหม่าล่า ชอบหม่าล่านะรู้สึกว่ามันอร่อย มันเหมาะสำหรับแบบ แบบเราละเหมาะเหมาะมาก เดี๋ยวให้พี่ต่อลง ลงลิงก์ใต้ภาพนะคะใต้โพสต์นี้นะคะ ใครสนใจสั่งซื้อได้นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย